ที่นี้เลย
ไม่แจกของขั้นตอนตอนนี้
เดี๋ยวไปดูรถแน่
ไปอยู่กับเรา แล้วก็ ในส่วนของการเยี่ยมผมว่าน่าจะ เยี่ยม ได้ตอนไหนเวลายังไงผมยังไม่มั่นใจนะครับ
เข้าใจ
ที่ท่านอยาก
เราต้องการทราบกระบวนการหลังจากนี้ครับผมว่าการฝากขังก็ดีการดำเนินคดีต่างๆจะเป็นยังไงบ้างครับ
ตรวจไปนะครับเนาะ
แม่ก็โอเคพอเมื่อคืนรู้ข่าวแล้วบอกจะมาก็
อ๋อบ้านอยู่ไหนอ่ะ
กำแพงเพชรค่ะ
อ๋อผมพิโลก นั่งรถไฟมา เมื่อวาน
แม่มาถึงเมื่อไหร่นะครับ
2 โมงเช้า
2 โมงเช้าอะครับ สิ่งที่เป็นห่วงจริงๆนี่คือเรื่องของ
ความปลอดภัยแล้วก็อยากให้แบบได้รับการประกันตัวเนาะ
ทราบข่าวแล้วรู้สึกยังไงบ้างครับ
ใจสลาย ไม่คิดว่ามันจะแรงอย่างนี้ไง ทุกครั้งไม่ได้แรง มันหมายเก่าเนาะความคิดแม่ก็ไม่ได้จบในสูงแต่แบบมันเป็นหมายเก่าแล้วอะ ไม่ได้จับเพราะเรื่องตรงนี้
ครับ
แม่ก็เลยไม่เข้าใจ
พอตาตา มันแล้วอกแล้วใจตา
หน้าตาเป็นคนดีตัว ไม่ผมเข้าใจพี่ทั้งที่แต่พี่ก็เข้าใจพวกเราด้วยเราไม่ได้ทำผิดอะไรเลย
ป้าเขานี่ก็เป็นคน
ถ้าทำดีทำถูกไม่มีใครมาทำอย่างนี้หรอก อยากมีเสรีภาพที่เป็นสื่ออาชีพเหรอคะที่สามารถพูดเรื่องอะไรก็ได้
นะคะต้องให้ประชาชนเข้าค่ะ
เข้ามาเดินเข้ามา
เดี๋ยว
จะดูบัตรประชาชน
งั้นเดี๋ยวเราพอ
ตอนนี้คำสั่งเป็นยังไงคำสั่งเป็นยังไง
เรารวมตัวอยู่ตรงนี้ค่ะ
เราไม่ต้องเข้าไปข้างในก็ได้พี่ผมไม่ได้เข้าไปบ้าน ครับขออนุญาตนะครับ
<laughs>